ที่ข่าวจากธุดงคสถานอุดรธานีจังหวัดอุดรธานี ได้จัดพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วครั้งที่ สิบสี่ ค่ะ คณะกัลยาณมิตรในจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียงได้พร้อมใจกันมาร่วมประกอบพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ณ ศาลาปฏิบัติธรรม ธุดงคสถานอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี โดยภายในงานนะคะ ผู้แทนได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้สวดอภิธรรมนะคะ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุลและถวายปัจจัยแด่คณะสงฆ์ค่ะ สำหรับงานบุญพิธีบุพเปตพลีที่สาธุชนทุกท่านได้มาร่วมกันประกอบพิธีนี้นะคะ เพราะเห็นถึงความสำคัญของวันพระ ซึ่งผู้ที่ล่วงลับไปแล้วจะรอคอยส่วนบุญจากหมู่ญาติที่ยังมีชีวิตอยู่ การทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผลบุญนี้แก่ท่านทั้งหลายที่ละโลกไปแล้วนะคะ จะได้พ้นทุกข์ในปรโลก อีกทั้งผลบุญทำให้ผู้ที่ทำบุญนะคะ มีจิตใจที่ผ่องใส และแสดงให้เห็นถึงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณอีกด้วยค่ะ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะของการทำบุญเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ